ดึกแล้วสี่ทุ่มแล้ว ไม่อื้อไม่แอหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่มีแรงเล่นหรอกมันก็ตื่นสายอะ นอนเพลินนะ ถ้าทางจะยาวแล้วคืนนี้ไม่ตื่นง่ายๆแล้ว
จ้าสิ
นะ
จ้าหวานหวานใส่ลุงนิดสิ
นะ
จ้ากัน โอ้ยิ้ม
เฮ้ย พอแล้วไปนาน นู่น
ไป
อีกข้างของอีกข้าง
นู่นน้องแรดอยู่ไหนน้องแรดอ่ะไป
อีกข้างนึงเหรอ
ไหนตรงไหนเนี่ยเหรอ นี่มันเกาไม่หยุดเลยนะเนี่ยคันมากเลย
เออมันจริงมันมียาอยู่พี่
คันมากเลย
แต่ไอ้ตรงขามันยุง
โอ้ยุงกัดซะเยินเลยดูดิโอ้มันเกาซะทนถลอกแล้วเนี่ย
เออ
ไปไป
หนูคันเหรอลูก
อืมคันเกาซะถลอกเลย
วัสลีนทาแล้วมันจะหายคันไหมจ๊ะ
มันก็ไม่เกาไงมันจะไม่นี่ไง
ตลกจังเลยอะ
แม่ก็ไม่เอายามาให้
แม่เลี้ยงตามมีตามเกิด
จ้า จ้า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 
อีเด็กเด้อ
นั่ง กูนั่งกูปกติ
อีเด็กเด้อมานอนได้แล้ว
จำปูนจ๋า
ไป
จำปูนจ๋า
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
จำปูนจ๋า
บ๊ายบายก่อนเร็ว
ไป
อืมอืม